ตำมะเขือพวงใส่ถั่วแปบครับ เป็นอาหารโบราณของคนเฒ่าในสมัยก่อนนะครับ คนทางเหนือเขาจะฮ้องว่า ตำ๋บะแขว้งใส่บะแปบนะครับ ก็คลิปนี้ทำอาหารไทยโบราณของทางภาคเหนือนะครับ คือคนเฒ่าสมัยก่อนเมื่อสองสามเช่นชั่วคนแล้วนะ ก็คืออายุประมาณสามร้อยกว่าปีนะ คือคนเฒ่าคนแก่สมัยปู่ย่าตายายก็จะกินกันแบบนี้นะ ถั่วแปบก็เลือกเอาตั้งแต่ถั่วที่มันแก่ๆมีเม็ดข้างในเยอะๆนะ แล้วก็ถั่วที่อ่อนๆอย่างนี้นะ ก็นำเอาถั่ว แล้วก็มะเขือพวงทั้งหมดมาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วก็ใส่ซึ้งนึ่งไว้นะครับ ก็นึ่งให้มัน สุกพอดีนะฮะ ไม่เหลืองมากจนเกินไปนะฮะ ก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปด้วยสองฟองนะครับ เอาไว้แต่งจานในตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ถั่วที่สุกได้สีประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ยกไว้ให้เย็นนะครับ เพื่อที่จะได้แกะเอาส่วนที่แข็งตรงขอบออกนะครับ วิธีการแกะเอาเส้นขอบของถั่วแปบออกก็คือใช้นิ้วมือดันเข้าไปตรงกลางเนี่ย ประโยชน์สูงสุดของถั่วแปบก็คือเมล็ดแก่ๆที่อยู่ด้านในนะ ก็จะมีโปรตีนอยู่มากนะครับ ก็เป็นอาหารบำรุงสุขภาพของคนเฒ่าคนแก่ในสมัยแต่ก่อนนะครับ จะมีโปรตีนอยู่นะครับ เมื่อแกะแล้วก็จะได้ลักษณะของถั่วแปบและมะเขือพวงเป็นอย่างนี้นะครับ เครื่องปรุงและเครื่องเคียงก็จะมี หอมแดงหรือว่าหอมบัวนะครับ พริกจินดาแห้งสามเม็ดนะครับ ขิงอ่อน กระเทียม กลีบใหญ่นะครับ แล้วก็ข่านิดนึงนะครับ ใบมะกรูดเน้นใบที่ไม่แก่มากนะครับ เครื่องปรุงสำหรับตำน้ำพริกก็มีเท่านี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมกระเทียมที่ใช้เจียวโรยหน้านะครับ ก็จะใช้กระเทียมกลีบใหญ่นะครับ ตัดเอาหัวตรงที่แข็งออกนะครับ แล้วก็ใช้แก่นครกนะฮะ คือสากกระเบือตรงข้ามนะครับ ที่มัน เรียบๆนะฮะ ทุบเข้าไปนะฮะ หรือว่าจะใช้มีดตีเข้าไปก็ได้นะ ให้มันแบนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเปลือกกระเทียมออกนะครับ ก็จะได้กระเทียมที่ขาวประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ให้สับ ให้มีความละเอียดพอดีนะครับ กระเทียมอันนี้เราจะเอาเตรียมไว้โรยหน้านะ เสร็จแล้วก็นำเอาใบมะกรูดมาหั่นนะครับ ก็จะเน้นใบมะกรูดที่ไม่แก่มากนะครับ เพราะมันจะไม่แข็งเวลาที่เราเคี้ยวนะครับ ก็ใบมะกรูดนี่ก็จะทำให้ มีความหอมนะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะครับ ก็หั่นเตรียมไว้นะครับ ทุกอย่างก็ต้องหั่นเตรียมไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขิงอ่อนนะครับ ขิงอ่อนนี่เราจะไม่ตำนะครับ เอาไว้กินกับตำถั่วแปบ นะครับ ก็จะมีความหอมนะครับ ขิงอ่อนก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะฮะ เราหั่นไว้บางๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ เพราะว่าสีเขาจะได้ไม่เปลี่ยน แล้วก็จะลดความเผ็ดของขิงลงไปได้บ้างนะครับ สำหรับคนที่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องแช่น้ำก็ได้นะ ก็จะได้รสชาติความเผ็ดนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมของขิงเวลาเราเคี้ยวด้วยนะ หั่นของทั้งหมดเตรียมไว้ในจานให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการตำน้ำพริกนะครับ ก็จะใช้ข่าสามสี่แว่นนะครับ ตำให้มันละเอียดนะครับ ก็จะเน้นข่าที่มันไม่แก่มากนะครับ หรือว่าอ่อนจนเกินไปนะครับ ตำให้มันละเอียดประมาณนี้เสร็จแล้วก็ใส่พริกแห้งนะครับ ใส่สามเม็ดนะครับ ตำพริกให้ละเอียดนะครับ เมื่อโขลก ข่ากับพริกละเอียดพอสมควรนะครับ ก็จะใส่กระเทียมเข้าไปนะครับ กระเทียมก็จะเน้นกระเทียมพื้นบ้านนะครับ หรือว่ากระเทียมของไทยเรานะก็ใส่เข้าไปกำมือนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ตำโขลกไปพร้อมกับเปลือกของเขาด้วยนะครับ เปลือกก็จะได้รสชาติและกลิ่นที่หอม ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ กระเทียมพริกข่าก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะที่ดีต่อ ระบบลำไส้นะ ก็ตำให้เขาละเอียด เสร็จแล้วก็ใส่ หอมแดงหรือว่าหอมบัวเข้าไปประมาณสี่หัวนะครับ ก็ตำให้ละเอียด พอสมควรนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วแปบแล้วก็มะเขือพวงที่เราเตรียมไว้เข้าไปโขลกรวมกันในครกเลยนะครับ ก็เคล็ดลับของการได้ตำถั่วแปบที่อร่อยและมีคุณค่าทางอาหารสูง ก็จะต้องมีถั่วแปบที่มีฝักแก่ๆ เวลาเราต้มเสร็จแล้วก็จะมีเม็ดของเขาด้วยนะ เม็ดของถั่วแปบก็จะมีความมันและมีประโยชน์ มีคุณค่าทางอาหารนะครับ คือมีโปรตีนเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะนะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะ นำเอากระเทียมแล้วก็หอมแดงที่เราหั่นเตรียมไว้ลงมาเจียวนะครับ ที่ผมใช้หอมแดง กับกระเทียมเจียวเพราะว่าจะได้น้ำมันที่หอมนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวผสมกับหอมแดงก็จะมีความหวานนะครับ ความหอมที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวนะครับ เมื่อกระเทียมที่เจียวมีความเหลืองประมาณนี้ก็ เอากระเทียมออกนะครับ เสร็จแล้วก็นำเอาถั่วแปบกับมะเขือพวงที่เราตำไว้มาเจียวกับน้ำมันที่เหลือนะครับ เวลาเจียวเราก็จะรู้สึกว่าความหอมของน้ำมันและ กลิ่นสมุนไพรก็จะหอมขึ้นมากระทบจมูกนะครับ เจียวไป ช่วงเวลานิดนึงให้เขามีความหอมและก็เหนียวหนืดประมาณนี้นะครับ ก็จะใส่น้ำมันหอยนะครับเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็เติมเกลือเข้าไปนิดนึงนะครับ อย่าใส่มากนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะครับ คนเหนือเขาบอกว่า จางดีกว่าเค็มนะครับ ก็คือเอาจืดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราสามารถเติมน้ำปลาลงไปทีหลังได้นะครับ แต่ว่าเวลามันเค็มนี่ก็แก้ยากนะครับ เสร็จแล้วก็เติมใบมะกรูดที่หั่นลงไปนะครับ ตามด้วยผักชีต้นหอมที่หั่นนะครับ คนคลุกเคล้ากันไปนะครับ ให้เขามีความหอมนะครับ อย่าผัดนานจนใบผักชีต้นหอมมันเหลืองนะครับ ตำถั่วแปบใส่มะเขือพวงก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำมาแต่งบนจานนะครับ ก็จะได้อาหารพื้นเมืองแบบคนเหนือบะเก่าไว้กินนะครับ ก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ กินอาหารเป็นยาแบบคนเหนือสมัยก่อน อายุก็จะได้ยืนยาวเหมือนป้าอุ๊ยแม่อุ๊ยในสมัยก่อนของเฮานะครับ